วันไหนวันนี้ก็ เขามือกระซิบบอกนะ
คำมันก็สิบอกอ๋อ
เออบางครั้งก็ จุดตัวเองเขาก็บอกว่า ถ้าบอกว่าไม่ต้องไหม้หมดเลยหรือแค่สองตัวเขาจะไหม้แค่อยู่แค่สองตัวก็นอกนั้นก็ดับเลย
อืม
เออ
อย่างงวดที่ห้าศูนย์ให้ยังไงในการที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา
แต่นั้นก็ ฟันมาก็ได้จดเอาไว้เลย
จดไว้เลย
เจอเลยอ๋อ
จดไว้เลย
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะเดินทางมาที่ ปู่แก้วนะครับปู่แก้วห้าศูนย์ ปู่แก้วห้าศูนย์หลังจากงวดที่แล้วได้ห้าศูนย์ ตรงตรง ปู่แก้วห้าศูนย์นะครับ
เขาทำช่อง
ครับ
ค่ะ
ที่อาจารย์ให้งวดที่แล้วให้ห้าศูนย์ตัวเดียวด้วย
ห้าศูนย์ตัวเดียว
อันนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าออกนะ
ครับเป็น
แต่ว่า
ค่ะไม่เป็นไรตา
ครับ
อืม คือ มันเหมือนกับเลขเลขเดิมๆอืมนะมันเหมือนเลขเดิม
อ๋อ อาจารย์ว่าเหมือนเลขเดิมๆนะครับงวดที่แล้วให้ตัวเดียว
อืมเหมือนเลขเดิมเออเหมือนเหมือนเลขเดิมๆอ่ะ นะ
ไหนนะ
นะ
อะไรไม่ตัวอย่าง หนึ่งห้าเจ็ดหก หนึ่งห้าเจ็ดหก
หนึ่งห้าเจ็ดหกอันนี้เลขตา
อ๋อ เป็นเลขฝันอาจารย์เป็นฝันเป็น เทพเทวดาเขามาบอก
เป็นเป็นเป็นเลขที่เขียนมา ก็วันไหนวันนี้ก็ เขามือกระซิบบอกนะ
คำมันก็สิบอกอ๋อ
เออบางครั้งก็ จุดตัวเองเขาก็บอกว่า ถ้าบอกว่าไม่ต้องไหม้หมดเลยหรือแค่สองตัวเขาจะไหม้แค่อยู่แค่สองตัวก็นอกนั้นก็ดับเลย
อืม
เออ
อย่างงวดที่ห้าศูนย์ให้ยังไงในการที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา
แต่นั้นก็ ฟันมาก็ได้จดเอาไว้เลย
จดไว้เลย
เจอเลยอ๋อ
จดไว้เลย อันนี้ไม่ได้จดแต่ว่าเห็นเมื่อเช้านี้แหละ
เห็นเมื่อเช้านี้
เขาบอกว่า จะให้เอเลขหนึ่งอยู่ไว้ตรงหน้า นอกนั้นมาท่านเกิดวันอะไรก็เอาเลขนั้นมาใส่ ก็เลยหลวงตาก็เกิดมาว่าโอ้ ดูแล้วเราคู่กับวันพฤหัส เราเลยโอ้ใช่แล้วหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่แหละเออครับผมเออนั่นแหละ
หนึ่งห้าเลย ครับ เลขไม่เยอะตัวเดียว
ใช่ อืม โอ้ไม่ต้องได้เยอะหรอก
เลข ครับอาจารย์ตัวเดียวตัวเดียวนะครับ
ตอนนี้
เป็นว่าลายงวดแล้ว
อืม
ที่เข้าอาจารย์เต็ม
กี่งวดติดนะคะ
อืม
กี่งวดติดนะคะ
สี่ห้างวดเลย
สี่ห้างวดติดเลย
สี่ห้างวดแล้ว
ปู่อะไรนะ ปู่
ปูวงนะครับ
ใช่
ปูวงนะครับสี่งวดติด
อืม
เป็นงวดแรกที่เรามาตามนะครับ
เย็ด
หลังจาก
แต่ไอชื่อหลวงตานี่
เขียนที่ทูป
ในนามไออาจารย์ไออธิคุณ
เอาเอาง่ายๆละตา
ที่ขออนุญาตถ่ายนี้ เพื่อเสนอความรู้ในใจแนวทางแนะแนว ที่ดีที่มาที่ไป ไม่ว่าแต่บรมครูใดๆที่มองเห็นสัมผัสได้ในกายข้าพเจ้า ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่เกิดมาแล้วเมื่อไม่ลบหลู่ฟ้าดิน มีสุข ก็จงสุขไปด้วย ธนสารการมีสมบัติ ในการที่ท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นปัญจโยคี หรือเป็นปูรสี เป็นเทพเทวดา ทั้งบนฟ้าและบนดิน ครูบาอาจารย์ปู่สวง หลวงปู่ทุกองค์ที่ได้มี บรมครูทั้งหลายได้เอาลงทั้งวกายและวาจา ทั้งเทวดาดอกหญ้า เทวดาตามพื้นดิน และก็กราบนมัสการ แด่บรมครูผู้รักโลกนั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ได้ยกผ่านเนื้อเสียงกล้าว และกราบนมัสการคุณครูอุปัชฌาย์ ทั้งสิบทัศ ทั้งบรมครู ในถ้ำ ครูพักลักจำครูเวทมนต์ดลคาถาครูตำรับตำรา และทั้งครูที่อยู่ภายนอกและภายใน ทั้งสุภาพสตรีและชายทั้งหลาย จงมาประสิทธิ์ประสาทถวายพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้า อันหนึ่งจะกล่าวถึงที่มาที่ไป อืม
สาธุ
ขอ อนุญาตแด่องค์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ หากได้กล่าวถึง ทั้งที่พรหมยาน กล่าวถึงที่ภาคพื้นดิน จิรวัตรสีตานหรือนามว่าครูบาอาจารย์ก็ขอขมาและขอโทษ ถ้าได้หยิบเยื่องเรื่อง ความทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บหรือทุกเรื่อง ทั้งที่ดีไม่ดี ลงมาเล่าสู่กันฟัง ในสถานที่รัตนมณเฑียรบัลลังก์ ของครูบาอาจารย์ ก็ขอยกผ่านการขอขมาโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายกรรมวาจากรรมมโนกรรมสัพพะปะปังวินาศสันตุ โยโทโสโมหะระจิตเต พุทธรัสมิงปาปะคะโตมะยาขมะทะเมพันเตกตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุโยโทโสโมหะระจิตเต ธัมมรัสมิงปาปะคะโตมะยาขมะทะเมพันเตกตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุโยโทโสโมหะระจิตเต สังฆารัสมิง สังฆารัสมิงปาปะคะโตมะยาขมะทะเมพันเตกตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ อันหนึ่งอันใดที่ยกโยกลงกล่าวมาลง ให้ ญาติโยม ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้รับฟัง ในที่ตำนานในการที่ข้าพเจ้า ได้กล่าวถึงได้เป็น อาจารย์มาเป็นหมอดู หมอทักทายหมอตำรับตำราหมอยา ทั้งเวทมนต์ดลคาถาทั้งครู อยู่ในกายของข้าพเจ้า อืม จะเล่าถึงการที่เป็นบาใหม่เนาะตาได้เป็นมานี้ เริ่มแรกชีวิต ก็ไม่ได้มีว่าอยากเป็นครูบาอาจารย์หรอก ชีวิตเราจริงๆแล้วเป็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ด้วยเหตุผลที่เราเลี้ยงดู บิดามารดาให้ทาน ทั้งคุณพระคุณเจ้าใส่บาตร และดูอุปถากอุปถัมภ์บิดามารดานั้น ก็เลยมาวันหนึ่ง ในพุทธศักราชพอศตั้งสามสิบเจ็ด ก็ได้นิมิตหมายให้เกิดมาอยู่ในตำรานั้นว่า ได้ไปทำนายกับคน เกี่ยวข้าว เพื่อดูแล ในการดูแลการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำและก็ได้นิมิตหมายได้ทำนายความฝันทำนายบุคคลบุคคลนี้ก็ได้เกิดเป็น ครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ ก็เริ่มแรกก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายแล้วก็ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ปีสองปี ก็เขาได้ยกขันครูให้มาถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทจนทุกวันนี้ สองปีแรกที่หลวงตาได้เป็น ครูบาอาจารย์ หลวงตาก็ได้นิมิตหมายฝัน ในตัวเลขหรือก็บอกว่า เขาเรียกว่า มงคลเลข ก็ไม่ได้ตั้งใจจะบอกลูกศิษย์ญาติลูกศิษย์ทั้งหลายว่า เป็นครูบาอาจารย์ที่บอกเรื่องทาง เลขหวย หรือตามลอตเตอรี่อะไรแต่ก็ เขาถามมาก็บอกไปแต่เผอิญไปถูก ต่อต่อมาทีนี้ก็เกิดชีวิต มันติดต่อกันมาสองสามงวด หลายๆงวดมา ก็เกิด วิปโยคทางกายและใจด้วยความ เป็นห่วงลูกห่วงเมีย ห่วง ทั้งตัวเองกลัวจะเกิดเรื่องอันตรายจาก ทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือ ที่มาที่ไปจะเกิดเรื่องราว การกล่าวหา การนินทา ก็เลยได้ ยกผ่านขึ้น ก็เลยได้ปฏิญาณตนครั้งนั้นมาว่าต่อไป จะไม่ได้บอกหวยใครหรอกเพราะว่า มันทำให้ชีวิตเสี่ยงในการบอกหวย ก็เลยได้บอกคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่แก้วสุขบท ว่าต่อไปนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ได้บอกเรื่องเลขเรื่องหวยให้ใคร แต่ก็ด้วยความที่อาจจะเคยผิดคำมั่นสัญญามาบ้าง แต่ด้วยความดีที่เราซื่อสัตย์ไม่ได้ยึดติดยึดมั่นในการ ขึ้นครู หรือ ได้เงินค่าจ้างหรือได้เงินค่าครู เป็นหมื่นเป็นแสน ใครให้ก็เอา ใครไม่ให้ก็ ปล่อยวางไม่ได้ยึดติด ในการที่ ใช้เงินทองตรงนั้น มีแค่ไหนก็อยู่แค่นั้น ก็เลยชีวิตสองปีที่ผ่านมา ก็เกิดไปโด่งดังในทางเลข แต่ ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอด ก็เลยได้ปฏิญาณตนคุณครู เทวดาที่อยู่ในร่างกายตนว่า ซึ่งเป็น อิสตรีที่เกิดมาอยู่ในร่าง ก็เลย คุณแม่อยู่ในตัวตนในตัวร่างของหลวงตานี้ ท่านก็บอกเราว่าต่อไป เมื่อให้พรแล้วท่านไม่เอาเอง จะร่ำรวยช้า ทีนี้ก็ได้สัญญากับ คุณแม่ที่เป็นเทวดาตน ว่า จะไม่ขอเอาทางนี้ ขอเอาทางสัมผัส ขอเอาการบอกกล่าวทั้งความฝันและนิมิต ตั้งแต่นั้นมาเพื่อใช้ในการสัมผัสด้วยการหลับตา มองโลกมองศิษยาศิษย์ทั้งหลายอ่านใจ ก็เลยว่าก็ถูกมั่งผิดบ้างก็ตามตำรับตำราก็บอกว่าหมอดูคู่กับหมอเดา เดี๋ยวหาว่าการหลอกลวงว่าเอาองค์นั้นองค์นี้ เอาเบื้องบนมาแอบอ้างกิน ก็เลยไม่อยากทำก็ได้ขอหลวงปู่ว่าขอใช้สัมผัสในทางจิต และการดูดวง ได้เท่าไหร่ก็เอาในการปฏิบัติ และการที่ไม่เคยเรียกร้อง สมบัติพัสถานและปัจจัยทั้งหลาย ก็เลยเทวดาจึงให้หลวงตาอยู่เย็นเป็นสุขมาสิบยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีนี้ ตัวตนก็ไม่เคยป่วยไม่เคยไข้ ใช้ชีวิตดูแลบิดามารดาจนทั้งมารดาจากไป เมื่อปีที่แล้วก็ได้อยู่กับ คุณบิดาไปคือคุณพ่อจนทุกวันนี้ดูแลพี่น้องดูแลครอบครัว ก็เลยมาระยะนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกิดนิมิตหมายในชีวิตว่า ได้เห็นตัวเลขก็ได้จุด ไฟก็ได้อธิษฐานอยากได้ ให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้พอมีกินมีใช้ได้สร้างบุญสร้างกุศล ได้บำเพ็ญตนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไป ก็ขอความ เคารพความสวัสดีต่อ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายว่าที่หลวงตาได้กล่าวมานั้น มันเกิดจากในมิตหมายในความฝันที่แท้จริงไม่ได้อิงแอบ ว่าตัวตนนั้นเป็นคนดีหรือคนโด่งดัง มีชีวิตที่ดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็บอกเขาไปดูที่อื่นไป จะไม่ได้ยึดติดยึดมั่นอะไร ในที่ตรงนี้มากมาย ใช้ชีวิตสมถะเออ มีกินก็กินไป มีทานก็ทานไปไม่มีก็อยู่ยัง พระสงฆ์องค์เจ้าเพราะในการปฏิบัติในการถือศีลห้า สวดมนต์ ถวายพรพระทุกวัน ก็มีเทพเทวดาหลายๆองค์ลงมาดูแลให้ความรัก ได้อุปถากอุปถัมภ์จากศิษยานุศิษย์ นี่แหละเขาเรียกว่าการศรัทธาที่ เบื้องบนจนเกิดว่าเทวดาเขารู้เราว่า ทำบุญให้ทำในหลังพระ อย่าไปทำให้ใครรู้ว่าจะไปแอบอ้าง อย่าไปสร้างตนเป็นคนดีจนเกินไป มันจะทำให้ชีวิตเลวไหลในอาการ อาสวะกิเลสกามละตัณหา กาลิ ชีวิตจะเกิดแต่ความทุกข์อยู่ใน โลกี มีความรักมีความทุกข์ความเสกสมเงินไหลกองทองไหลมา
สาธุ
ชีวิตโรคาพยาธิทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียน เดินทางขอให้ปลอดภัย ทุกขภัยอย่าได้เกิดนาราภัยอย่าได้ต้อง อัคคีภัยอย่าได้เกิด อุบัติเหตุเพศภัยอย่าได้มีกับพวกเธอทั้งหลาย ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดขึ้นแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ทุกๆคนเทอญ
สาธุ
เออ